ที่กระหม่อมฉันเห็นน่ะ เสด็จพ่อของพระองค์นะทรงโกรธนะ ที่พระองค์จะเป็นเช่นไร ขอเดชะ แต่ทุกปัญหานะมีทางแก้เสมอ กระหม่อมฉันคิดว่าพระองค์จะปรับปรุงตัวสมัย ทำทุกอย่างให้มันดีขึ้น พระองค์มาถึงที่นี่แล้ว หมู่บ้านของกระหม่อมฉันเนี่ยทุกคนน่ะ ล้วนแต่เป็นนักดาบฝีมือดีทั้งนั้น พร้อมที่จะช่วยเหลือพระองค์
ใช่พะยะค่ะ คนเราอ่ะ มันล้มได้มันก็ต้องลุกได้นะลวงทอง จริงแล้วกระหม่อมฉันกับลวงทองก็จะช่วยพระองค์ท่านพะยะค่ะ
ไม่เห็นกุ้งอะ กูนั่งอยู่เนี่ย
ให้กำลังใจเขาช่วยช่วยเจ้าเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้มึงนี่หื่นจริงๆเลย
ไม่ปัดไม่ป้อง
ผู้หญิงอยู่นี่ไม่ได้เลยฮะ
ปัดป้องสิ
ไปนี่ลงทอง
ทำไมลากยาวจัง
มาแล้ว
เห็นไหม
หางยาวไปหน่อย
เชื่อหรือยังจ๊ะ
ใช่จริงๆด้วย
แล้วพี่จะไปฝากไว้ที่ใครแล้วถ้าจะให้พี่ถอด
โอ้
แหวนตรงนี้สำคัญนะ
แต่ว่าถอดถอดเดี๋ยวไปคะ
เอ๊ะแล้วเราจะไปฝาก พี่นึกออกแล้วพี่จะฝากใคร ขนุนมานี่หน่อยขนุน นุ่นมาเรียก
นี่เล่นเป็นเด็กๆไปได้
เอางี้เอางี้จับได้แล้วก็ไม่เป็นไร พี่พี่ไม่มีเวลาที่ไปแล้วรีบเอาแหวนต้นตระกูลมาก่อนทุกคนเลยแหวนต้นตระกูลอยู่ไหนขอบคุณมาก
แหวน
ไอ้คุณ
เอายุน
พี่นี่ มองหน้าผมฉันให้ดี
ที่ไปนึกจะพูดเลยก็พูด
ไป มองหน้าผมฉันให้ดีพระพี่นางจำได้ไหมว่า หม่อมฉันคือใคร
ใครเนี่ย
ฉันไม่รู้จักอ่ะหล่อนเป็นใคร ออกไปจากที่นี่ซะ ถ้าพระพี่นางจำไม่ได้
โอ้โหมันหลับ
หม่อมฉัน จะบอกให้พระพี่นางรู้เอง
ใครอะ
ว่าคนที่ยืนตรงหน้าพระพี่นางตอนนี้ หม่อมฉันก็คือ แสงโสมไงเพคะจำได้ไหม อีบ้าโรคจิตหรือเปล่า
เจ้ามึงเหรอ
แม่ ไอ้หมัดหมา
เออ ยกยกให้พี่เอสแล้วกัน ไปนั่ง
นั่งหน้าค้ำอยู่ข้าง ไปลงแป้ง จะเลิกแล้วเนี่ย
ไปยกให้พี่เอกทองหล่อ
เอาชื่อพระเอกทองหล่อแล้ว
ทองหล่อชื่อเก่า
อ๋อ
ทองหล่อชื่อเก่า ไปดิ
ลองเร็วๆเข้าหอยแมงภู่หมดแล้ว ต่างธูปเทียนดอกไม้ ผมเป็นเจ้าเมืองสมัยใหม่ ไม่อยู่ที่ไหน เมืองนี้ ตัวผมชื่อศรีวิชัยไม่ว่าที่ใครครันครา เพราะมีความเด็ดขาดไม่ พังพลาดหน้าที่
ฝ่ายซ้ายมาเหสี ต่างสุขี มีค่า ทุกคน กอดนับถือนา สมปรารถนา เรานี้
ไม่เคยบกพร่อง พังพลาดจนเสียเอกราชเสรี
เป็นอะไรไหมคะ เป็นอะไรหรือเปล่า
ทุกวันนี้ข้านะมีความสุข
เพคะ
เพราะว่าเพิ่งได้ราชธิดาน้อยแต่ว่าขุนอาจจะเป็นคนเลี้ยงเอาไว้แต่มันก็ไม่น่าเชื่อนะลูกของขุนอาจเกิดวันเดียวปีเดียวเดือนเดียวกับราชธิดาน้อยของพี่เลย
มาแล้วครับทางด้านคุณหาร
พูดจังเลย ผมฉันไม่เห็นทองสักทีเลยเจ้าพี่อ่ะ ค่ะเจ้าพี่ เป็นเจ้าบ้านเหมือนกันนะเพคะ
ถึงเวลาเดี๋ยวมาเองแหละ
เฮ้
พระเจ้าค่ะพระองค์ท่านเก้าหม่อมฉัน
มาแล้ว
สงสัยนะพระเจ้าค่ะ
ไม่สนใจเลย
เจ้าขี้เหร่
ขอเดชะฝ่าบาทไปเดี๋ยวนี้ถึงนครตีหน้าด่านแตกแล้วพุทธเจ้าข้า
เออไอ้นั่นมันก็พูด
กูนี่ต้องพูดไม่ต้องพูดมานั่งหน้าเศร้าอยู่นี่นะมึง
เชิญนครยกกองทัพมา
พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
ดีเจ้ารอพี่ที่นี่
เพคะ
คุณหาร
รีบกลับมานะ
พระเจ้าค่ะ
เดิน
บอลเนกลาภและนางเอกจากเมืองโคราชน้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียร
สวัสดีค่ะ